เจาะประเด็นข่าววันนี้ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผู้สูงอายุหลายคนก็ยังมีกำลังวังชาอยากจะมีงานทำเพื่อมีรายได้เลี้ยงดูตนเองอยู่นะครับไม่อยากที่จะอยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะครับเพราะว่าล่าสุดครับกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำ16 แห่งเลยนะครับแล้วก็มีการลงนาม MOU ครับในการจัดเตรียมตำแหน่งงานว่างเพื่อรองรับผู้สูงอายุ กว่า 4,000 อัตราทั่วประเทศเลยนะครับซึ่งงานที่เขาจัดเตรียมไว้รองรับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับก็จะเป็นงานที่ไม่หนัก ไม่เป็นอันตรายแล้วก็เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำร้านค้าต่างๆบาริสต้าร้านกาแฟเนี่ยนะฮะไปคอยชงกาแฟหรือพนักงานบริการไม่ต้องไปยกของหนักทำงานเหนื่อยอะไรมากมายนะครับเป็นงานที่เหมาะกับผู้สูงอายุ แน่นอนครับสำหรับผู้สูงอายุที่กำลังมองหางานแล้วก็สนใจนะฮะเพราะเขาจัดเตรียมไว้ถึงกว่า 4,000 อัตรานี่นะครับก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ไทยมีงานทำ .doe.go.th นะครับหรือจะเอาง่ายๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนก็มีมือถือมีสมาร์ทโฟนมีอินเทอร์เน็ตนะครับก็โหลดแอปพลิเคชันไทยมีงานทำนี่แหละครับเข้าไปกรอกข้อมูลแล้วก็เลื่อนดูครับนะครับเขาจะมี pop-up ให้กดเลยครับว่าสำหรับผู้สูงอายุเราก็กรอกรายละเอียดนะครับจะได้ตรวจสอบได้ว่าจังหวัดที่เราอยู่มีงานรองรับผู้สูงอายุอะไรบ้างเพราะเขาจะเตรียมไว้กว่า 4,000 อัตราเลยทีเดียวนะครับอันนี้น่าสนใจมากหรือจะแบบง่ายๆก็ได้ครับใช้วิธี walk in ครับเดินก็ไปสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานประจำจังหวัด ทุกจังหวัดเลย หรือจะเอาง่ายที่สุดก็โทรศัพท์ครับสายด่วนกรมการจัดหางาน 1694 โทรไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าปัจจุบันประเทศไทยเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุคำว่าผู้สูงอายุก็คืออายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับแต่คนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยหลายคนก็ยังแข็งแรงมีกำลังวังชาและอยากจะมีงานทำเพื่อสร้างรายได้เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับที่มีการจัดเตรียมตำแหน่งงานว่าง 4,000 อัตรารองรับผู้สูงอายุครับ